สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 180 MultiGroup Scalping EA วันนี้เราจะอาศัยหลักการ ICT PriceAction นะครับ หาจุดเปิดไม้ buy หาจุดเปิดไม้ sell มันทำงานอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ EA ตรวจพบนะครับไปแท่งเทียนขาลงนะเลขแท่งเทียนขาลงที่มีขนาดใหญ่ผิดปกตินะครับ ระบบก็จะสร้าง pending order buy นะครับอยู่ที่จุดกึ่งกลางของแท่งเทียน หากราคามันลงต่อนะครับ ลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วไม่กลับตัวขึ้นมานะครับ เช่นเกิน 5 แท่งเทียนนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เรากำหนดไว้ที่ 5 แท่งเทียนนะ หากมันลงต่อไปอีก 5 แท่งเทียนแล้วมันยังไม่กลับตัวขึ้นมานะครับ ตัว pending order buy ก็จะถูก delete แล้วก็ไปหาจุดเปิด pending order buy ใหม่นะครับ แต่ถ้าราคามันกลับตัวขึ้นไปนะครับ ไปชน pending order buy กลายเป็นไม้ buy ถูกไหม กลายเป็นไม้ buy เราก็คาดหวังว่าเรามั่นใจว่าไม้ buy ไม้นั้นเป็นไม้ buy ที่มีประสิทธิภาพ และมีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นมากกว่าวิ่งลง นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้นะครับ หลักการเดียวกันนะครับกับการเปิดไม้ sell เมื่อท่านเจอแท่งเทียนขาขึ้นขนาดใหญ่นะครับคำว่าขนาดใหญ่ยกตัวอย่างเช่น ผมเทรดใน time frame 1 นาทีของทองเนี่ย ผมถือว่าใหญ่กว่า 100 pip ถือว่าใหญ่ละนะครับ ส่วน time frame อื่นท่านต้องเอาไปทดสอบไปใช้งานดูนะครับ หากเกิดแท่งเทียนขนาดใหญ่ ระบบก็จะสร้าง pending order sell ที่จุดกึ่งกลางของแท่งเทียน แต่ถ้าหากราคาวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เกิน 5 แท่งเทียนยังไม่ลงมา ก็จะ delete นะครับ pending order sell ทิ้ง แล้วไปหาจุดเปิด pending order sell ใหม่ ตามเงื่อนไขเดิมนะครับ แต่หากราคามันย่อตัวลงมานะครับ มาชน pending order sell ระบบก็จะเปิดไม้ sell และเราก็มั่นใจว่าไม้ sell ที่เปิดนั้นมีแนวโน้มที่จะลงต่อมากกว่าจะกลับตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการเปิดไม้แรก ผู้เรียนต้องคิดตามนะครับว่าการเปิดไม้แบบนี้ logic เชื่อถือได้ไหม ถ้าท่านคิดว่าเชื่อถือได้นะครับ ศึกษาต่อ แต่ถ้าท่านคิดว่ามันเชื่อถือไม่ได้ ไปดูตัวอย่างอื่นนะครับ ไปดูตัวอย่างอื่น มีให้เลือกหลายตัวอย่างเลยนะครับ และหลังจากเปิดไม้แรกไปแล้ว กระบวนการต่อจากนั้นก็เหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้าในระบบ MultiGroup คือเราจะมีโหมด Follow Trend โหมด Reverse Trend ใช่ไหมครับ ที่ทำงานนะในกรุ๊ปของไม้ buy ในกรุ๊ปของไม้ sell เนี่ยแยกอิสระออกจากกันนะครับ EA ตัวนี้นะครับ ท่านเชื่อไหมในปี 2023 เนี่ยทดสอบ Time Frame 1 นาทีเนี่ยเปิดตั้งแต่ตลาดเปิดยันตลาดปิดเลยนะครับ ทุกวันเลยนะหมื่นกว่าออเดอร์นะครับ ได้กำไรเยอะด้วยนะครับ ลองเอาไปทดสอบดูปี 2024 ปี 2025 ก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะครับ และผมเชื่อว่าลองเอาไปทดสอบในปี 2022 2020 ก็น่าจะผ่านได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทดสอบ เนื่องว่าจำนวนออเดอร์มันเยอะมากในการทดสอบแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะครับ ผู้เรียนลองเอาไปทดสอบใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า EA ตัวนี้เขียนกันอย่างไร ใช้งานกันอย่างไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูใน FXDreema นะครับ ผู้เรียนได้รับ EA ที่ผมแจกไปแล้วนะครับ เปิด ใน FXDreema ดูนะครับ จะเห็นหน้าตาตามภาพนี้นะครับ มาดู Area ที่ 1 ก่อนนะครับ Area ที่ 1 นะครับ Area ของการสร้าง Pending Order Buy สร้าง Pending Order Sell นะครับ เรามาดูการสร้าง Pending Order Buy ก่อนนะครับ เราจะสร้าง Pending Order Buy ตอนไหนครับ เราจะต้องใช้บล็อก No Trade นะครับ มาตรวจเช็คก่อนว่า no trade slash order นะครับบล็อกตัวนี้จะเป็นการตรวจเช็คว่า ตอนนี้ในระบบยังไม่มีการเปิดไม้ buy ใช่ไหม ยังไม่มีการเปิด pending order buy ใช่ไหม ถ้ายังไม่มีนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ต่อมานะครับเช็ค แท่งเทียนก่อนหน้า candle ID 1 เราใช้บล็อก bear candle นะครับจาก various signal ตรงนี้นะครับนำมาเช็คว่าแท่งเทียนก่อนหน้านะครับเป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหม และมี minimum body size เนี่ยใหญ่กว่า 100 pip ไหม ตัว candle body size ที่ผมสร้างเนี่ยนะครับ ผมใส่ 150 เลยนะ มันจะต้องใหญ่กว่า 150 pip นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้ามีแท่งเทียนใน time frame 1 นาทีที่เราไปเทรดเนี่ยนะครับ มันใหญ่กว่า 150 pip เป็นแท่งเทียนขาลง เราจะเริ่มให้ความสนใจแล้วครับ เห็นไหมครับ เราเริ่มให้ความสนใจนะครับ เราก็จะใช้ modify variable นะครับ มาหาจุดกึ่งกลาง หาอย่างไรครับ ใช้ modify variable ตั้งเงื่อนไขตามนี้นะครับ candle body size candle ID 1 นะครับ หาร 2 ได้จุดกึ่งกลางใช่ไหม เก็บค่าตัวนี้ไว้ใน buy ICT pip นะครับ ตัวแปรตัวนี้จะเก็บค่าจุดกึ่งกลางไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะว่าเรียกว่าค่าจุดกึ่งกลางไม่ได้ เรียกว่าระยะดีกว่านะครับ ระยะกึ่งกลางดีกว่านะครับ เรียกระยะกึ่งกลาง แล้วเราก็เปิดไม้ pending order buy โดยการใช้ buy pending order จ้าจากหมวดนะครับ buy and sell ตัวนี้นะครับ buy pending order นะครับ โดยการนะครับ กำหนด จุดเปิดไม้ pending order นะครับ price offset เนี่ยให้ห่างจากราคาปิดนะครับ candle close นะครับ candle ID 1 ราคาปิดของแท่งเทียน ID 1 อยู่ตรงไหน บวกไปอีก Buy ICT pip ก็คือบวกไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับของ body ถูกไหม มันก็คือจุดกึ่งกลางนั่นเอง ใครคิดตามไม่ทันนะครับ ถามนะครับ จุดที่เป็นราคาปิดของแท่งเทียนก่อนหน้า บวกนะครับ เพิ่มขึ้นไปนะครับ ตามระยะ price offset ไปอีก ครึ่งหนึ่งก็คือจุดกึ่งกลางใช่ไหมครับ เปิดไม้ PendingOrder buy ด้วยขนาด 0.01 ล็อตเห็นไหมครับ no stop loss no take profit จุดนี้คือ PendingOrder buy นะครับ ไม่ใช่ไม้ buy หลักการเดียวกันนะครับ เอาบล็อก no trade slash order มาเช็คว่ายังไม่มีการเปิดไม้ sell ยังไม่มีการเปิด PendingOrder sell ในกลุ่มที่ 2 ใช่ไหมนะครับ และก็เช็คก่อนว่าหากเมื่อไหร่ก็ตาม แท่งเทียนก่อนหน้านะครับ candle ID 1 มันเป็นแท่งเทียนขาขึ้น เพราะเราใช้บล็อก bull candle ถูกไหม แล้วใหญ่กว่า 150 pip นะครับ เราถือว่าจุดนี้แหละนะครับ แท่งเทียนนี้แหละเป็นแท่งเทียนที่เราให้ความสนใจนะครับ เราก็เอา modify variable มานะครับ ตั้งเงื่อนไข candle นะครับ body size candle ID 1 ก็คือขนาดของ body แท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยหาร 2 เก็บค่าไว้ในตัวแปร sell ICT pip มันคือระยะครึ่งหนึ่งของ body ถูกไหมครึ่งหนึ่งของ body ID 1 นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเลยครับ sell PendingOrder นะครับ มาเปิดนะครับ โดยการอ้างอิงตำแหน่งเปิดนะครับ ก็คือ candle close candle ID 1 นะครับ แล้วใส่ price offset ขึ้นไปก็คือสูงขึ้นนะครับสูงขึ้นนะครับ ไปอีกครึ่งหนึ่งของ body นั่นเองนะครับ candle close แท่งเทียนก่อนหน้าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ candle close ก็อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ และเราก็ mark จุดที่เป็นกึ่งกลางนะครับ เห็นไหมครับ คิดภาพตามนะครับ เปิด PendingOrder sell ด้วยขนาด 0.01 no stop loss no take profit ใส่ตัว once per bar ลงไปด้วย เพื่อป้องกันการออกไม้ PendingOrder ซ้ำกัน 2 ไม้ในตำแหน่งเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการสร้าง PendingOrder buy สร้าง PendingOrder sell ไปช้าๆนะครับ ต่อมานะครับ เราจะลบไอตัว PendingOrder ทิ้งไปกรณีไหนครับ เปิด PendingOrder buy นะครับ แต่ราคาเนี่ยมันเป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลง แต่มันไม่เด้งขึ้นนะครับ มันลงต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันเกิดแท่งเทียนขาขึ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วเราก็mark จุดกึ่งกลางเปิด PendingOrder sell แล้วมันขึ้นต่อมันไม่ย่อลงมาใช่ไหมครับ เราจะเอากี่แท่งเทียนดีนะครับ วิธีการนะครับ มาดูฝั่ง PendingOrder buy ก่อนนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราเอา check PendingOrder นะครับ เอามาจากไหนครับ check trade นะครับ check PendingOrder count นะครับ ตัวนี้นะ check trade and order count นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิด PendingOrder buy นะครับ ของกรุ๊ปที่ 1 เนี่ย มัน นะครับเท่ากับ 1 หรือมากกว่า 1 นะครับ ถ้ามีการเปิด PendingOrder buy ขึ้นมาว่างั้นเถอะนะครับ เราก็จะนับแท่งเทียน วิธีการนับไม่ยากครับนำ once per bar มาต่อ แล้วก็นำ block formula มา เอาตัวแปร buy count candle ซึ่งเรากำหนดให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 เห็นไหมครับ buy count candle ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะ บวก 1 แสดงว่าผ่านไป 1 แท่งเทียน buy count candle จาก 0 กลายเป็น 1 ผ่านไป 2 แท่งเทียน buy count candle จาก 1 ก็กลายเป็น 2 ผ่านไป 3 แท่งเทียน buy count candle ก็กลายเป็น 3 ถูกไหมครับ นี่แหละครับคือวิธีการนับแท่งเทียนนะครับ นับแท่งเทียนนะครับ หลังจากที่เปิด PendingOrder buy ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ต่อมาวิธีการนับแท่งเทียนหลังจากเปิด PendingOrder sell ใช้หลักการเดียวกันนำบล็อก check pending order count มานะครับ เช็คว่าตอนนี้มีการเปิดนะครับ PendingOrder sell เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 1 หรือยังนะ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ 1 เนี่ยเริ่มนับเลยนะครับ ผ่านไป 1 แท่งเทียน buy count sell count candle นะครับเท่ากับ 1 2 แท่งเทียนเท่ากับ 2 3 แท่งเทียนเท่ากับ 3 มันก็จะนับไปเรื่อยๆครับ และจะลบตอนไหนดีล่ะนะครับนี่ที่ผมบอกแล้วใช่ไหม เราจะลบนะครับ PendingOrder buy ตอนที่ buy count candle มันมากกว่า 5 ก็แสดงว่าพอมันนับนะครับ นับ 6 ปุ๊บใช่ไหมครับ ถ้ามันมากกว่า 5 นะครับ ผมเอา count candle limit เนี่ยมีค่าเท่ากับ 5 ถ้ามันมากกว่า 5 เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะ delete PendingOrder โดยการใช้บล็อก delete PendingOrder จากไหนครับ จาก trading action นะครับ ลบ PendingOrder buy ทิ้งไปนะครับ แล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ก็ไม่ยากครับ reset ตัวแปร buy count candle ให้กลับเป็นค่า 0 เพื่อจะรอสถานะนะครับ แท่งเทียน ID 1เนี่ยที่เป็นแท่งเทียนขาลงขนาดใหญ่เกิดขึ้นอีกนั่นเองนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าหาก sell count candle นะครับ นับแท่งเทียนหลังจากมีการเปิด PendingOrder sell ใช่ไหม มันมากกว่า 5 นะครับ เราก็จะ delete PendingOrder sell ทิ้งไป แล้วก็อะไรครับ ไป reset นะครับ โดยการใช้บล็อก modify variable reset sell count candle ให้กลับเป็นค่า 0 ระบบก็จะไปรอนะครับ จนกว่าจะเกิดอะไรครับ แท่งเทียนขาขึ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สร้าง PendingOrder sell มาใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการง่าย ๆเลยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรียนมาดูนะ หากมันเปิดไม้ได้ แสดงว่าอะไรครับ ราคาเนี่ยมันกลับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ แท่งเทียนขาลงขนาดใหญ่เกิด PendingOrder buy แล้วภายในไม่เกิน 5 แท่งเทียนราคามันกลับขึ้นมา ชน PendingOrder buy ใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะมาเช็คโดยการใช้ check trade count ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไม้แรกเกิดขึ้นคือ check trade count filter by type เลือก buy กรุ๊ปที่ 1 เท่ากับ 1 แสดงว่ามีการเปิดไม้ buy ภายใต้กรุ๊ปที่ 1 ถูกไหม เราก็จะเริ่มให้โหมด follow trend ทำงาน reverse trend ทำงาน และเก็บขนาด lot size ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot b นี่นะครับ กลับมาเรื่องเดิมละ ไม่ต่างจากตัวอย่างก่อนหน้าเลยนะ เอา check trade count มานะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell คือนะครับ check trade count พบว่ามีไม้ sell ในกลุ่มที่ 2 เท่ากับ 1 ไม้ แสดงว่าเป็นการเปิดไม้ sell ไม้แรกถูกไหมครับ เราก็จะไปเปิดการทำงานของโหมด follow trend ฝั่ง sell reverse trend ฝั่ง sell นะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรกของฝั่ง sell ไว้ในตัวแปร lot s นั่นเอง เนี่ยหลักการเหมือนเดิมแล้วครับ ต่อมาจะไปไวแล้วนะครับ เมื่อเปิดไม้ buy ไม้แรก มาดูฉากทัศน์นี้ก่อนนะครับ เปิดไม้ buy ไม้แรก โหมด follow trend ฝั่ง buy ก็ทำงาน โหมด reverse trend ฝั่ง buy ก็ทำงาน ตัวนี้ผมไปไวแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันจะเริ่มซ้ำกับตัวอย่างก่อนหน้าละ ผู้เรียนย้อนกลับไปดูนะครับ หรือใครที่เคยเรียน MultiGroup EA Scalping มากับผมหลาย ๆ ตัวอย่างเนี่ย น่าจะจำได้หมดละนะครับ เปิดไม้ buy โหมด follow trend ฝั่ง buy ทำงาน โหมด reverse trend ฝั่ง buy ทำงานใช่ไหมครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy แล้วทิศทางวิ่งขึ้น แสดงว่าอะไรครับ ระบบก็จะสร้างระยะ grid ตัวอย่างนี้ระยะ grid 100 pip แล้วก็เปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ บล็อก trailing stop ก็จะทำงาน เป็นการสร้างอะไรครับ ตัว stop loss เนี่ยวิ่งตามราคาสูงสุดนะครับ หากเราพบว่าหลังจากเปิดไม้ buy แล้วมันเป็นเทรนขาขึ้นขนาดใหญ่ เราจะได้กินคำโตๆใช่ไหมครับ และแน่นอนครับในบล็อก trailing stop ตัวนี้นะครับ ตรง trailing stop mode เนี่ยนะครับ ระยะ stop loss เนี่ย เราจะเอาบล็อก formula นะครับ มาปรับระยะ stop loss โดยการใช้ indicator ATR นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหลักการเหมือนตัวอย่างก่อนหน้าที่เราเรียนมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หากเปิดไม้ buy แล้วอะไรครับ ราคาวิ่งลงขาดทุนใช่ไหมครับ ระบบก็จะสร้างระยะ grid 100 pip ในตัวอย่างนี้ 100 pip นะครับ ผู้เรียนเอาไปปรับเปลี่ยนระยะ grid ได้นะ แล้วก็เปิดไม้ buy เพิ่ม โดยการเพิ่มขนาด lot size ของไม้ buy ในโหมดแก้ไม้เนี่ย เราจะใช้บล็อก count end then pass นะครับ นับนะครับจำนวนการเปิดไม้แก้ หากเปิดแล้ว count then end pass เนี่ย count end then pass เนี่ยนับครบ 5 นะครับ ตามค่า count order B เนี่ย ระบบก็จะเพิ่มขนาด lot size ไม้แก้ฝั่ง buy เนี่ย lot B เพิ่มไปอีก 0.01 นะครับ การทำแบบนี้ข้อดีคืออะไรครับ ขนาด lot size ของไม้แก้จะไม่เพิ่มเร็วเกินไปนั่นเอง จะเพิ่มเป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปนะครับ 5 ไม้เพิ่มที 5 ไม้เพิ่มทีอะไรแบบนี้นะครับ และหลังจากเพิ่มขนาด lot size แล้ว counter reset ก็จะไป reset count end then pass กระบวนการแก้ไม้นะครับ หากแก้ไม้สำเร็จนะครับบล็อก check trade count ก็จะเช็คว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปิดไม้ buy มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ไม้นะครับ แสดงว่ากระบวนการแก้ไม้เริ่มทำงานถูกไหม และถ้าหากแก้ไม้สำเร็จนะครับบล็อก check profit unrealized บล็อกนี้นะครับจะเช็คผลกำไรนะครับถ้าได้มากกว่า 5 เหรียญเมื่อไหร่นะครับก็จะมีการปิด order buy ทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่ไปเปิด trailing stop ไป reset ตัวแปรนะครับหลักการเดียวกันนะครับฝั่ง sell เปิดไม้ sell โหมด FTS ทำงานโหมด RTS ทำงาน Follow Trend ฝั่ง sell ทำงาน Reverse Trend ฝั่ง sell ทำงาน หากเปิดไม้ sell ไปแล้ว if trade sell เห็นไหมครับถ้ามีการเปิดไม้ sell ในกลุ่มที่ 2 แล้วราคาวิ่งลงอาจได้กำไรนะครับทุกๆระยะกิจ 100 pip เปิดไม้ sell เพิ่ม เปิดไม้ sell เพิ่มแล้วอะไรครับเมื่อจำนวนการเปิดไม้ sell มันมากหรือกว่าหรือเท่ากับ2นะครับระบบ trailing stop ฝั่ง sell ก็จะทำงานโดยที่ตำแหน่ง stop loss เนี่ยนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนขนาดตาม indicator average true range เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับหากมีการเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้น ขาดทุนใช่ไหมครับระบบก็จะเปิดไม้ sell เพิ่มนะครับตามระบบแก้ไม้ปกตินะครับโดยมีการเพิ่มขนาด lot size นะครับตามฟังก์ชันการทำงานของ count end then pass id 2 ตัวนี้ เมื่อนับครบ 5 นะครับเปิดไม้แก้ฝั่ง sell ครบ 5 ครั้ง ก็จะทำการเพิ่มขนาด lot S ไปอีก 0.01 นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการทำงานของ EA ตัวนี้ หลังจากมีการปิดรวบไม้ หากมีการปิดรวบไม้ฝั่ง buy ก็คือกรุ๊ปที่ 1 ใช่ไหมครับ หากมีการปิดรวบไม้ในกรุ๊ปที่ 1 นะครับ ระบบก็จะเช็คก่อนว่า ปิดรวบไม้สำเร็จไหม มีไม้ค้างไหม เช็คยังไงครับบล็อก check trade count เช็คว่าจำนวนไม้ buy เนี่ยเท่ากับ0ไหม ถ้าเท่ากับ 0 ก็ไปรีเซ็ตตัวแปรนะครับที่เกี่ยวกับฝั่ง buy ให้หมด กลับไปสู่ค่าเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าหากมันไม่เท่ากับ0 output สีเหลืองทำงาน เราก็ปล่อยให้โหมด follow trend ฝั่ง buy reverse trend ฝั่ง buy นะครับทำงานต่อไป โดยสมมุติว่า lot B นะครับให้มีค่าเท่ากับ 0.01 นั่นเอง เป็นการแก้ไม้ค้างนั่นเอง ในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะเจอได้นะครับ ระบบนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไม้ค้างนั่นเองนะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ ในหน้า on trade block trade close นะครับ ถ้ามีการปิด order sell นะครับ รอ 30 วินำ once per second มาใส่ค่า 30 วินาทีลงไปนะครับ รอ 30 วิดูซินะครับ แล้วก็เช็คดูซิว่าไม้ค้างในระบบเท่ากับ 0 หรือยัง ถ้ามันเท่ากับ 0 แสดงว่าแก้ไม้สำเร็จถูกไหมครับ ปิดออเดอร์แบบรวบไม้สำเร็จใช่ไหมครับ ก็รีเซ็ตตัวแปรฝั่ง sell นะครับ lot s count s โหมด RTS โหมด FTS profit s นะครับ ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ มีอะไรอีกครับ ถ้ามันมีเกิน 5 ก็เอา block modify variable เนี่ยมาต่อเพิ่มนะครับ แล้วก็ reset count end then pass id 2 เห็นไหมครับ ใช้ counter reset id 2 ก็คือการที่ไป reset count end then pass ให้กลับมาเป็นนับ 1 ใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากการปิดรวบไม้ฝั่ง sell ไม่สำเร็จ แสดงว่าอะไรครับ output สีเหลืองทำงาน เช็ค trade count ไม้ sell ไม่เท่ากับ0แล้วก็อย่าเพิ่งปิดครับให้โหมด FTS ทำงานก่อนโหมด RTS ทำงานก่อนเห็นไหมครับเพื่อไปเคลียร์ไม้ค้างให้จบก่อน หลักการตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลการใช้งานกันนะครับ ผลจากการ backtest นะครับโดยการใช้ Modeling Quality 99% นะครับ พบว่านะครับผมทดสอบใน Time Frame 1 นาทีของทองนะครับตั้งแต่ปี 2023 ถึงปัจจุบันเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าออเดอร์มันเยอะมากนะครับที่ท่านเห็นในรูปนี้นะครับทดสอบมา 1792 ออเดอร์เนี่ยนี่แค่ปีเดียวนะครับนี่แค่ปี 2023 แล้วไปต้นปี 2024 แค่นิดเดียวนะครับแค่เดือนเดียวนะ มันใช้เวลาทดสอบนานมากนะครับผมเลยต้องแบ่งซอยการทดสอบแต่ไหนๆผลการทดสอบนี้นะครับได้ออกมาแล้วนะครับแต่รูปที่ท่านเห็นเนี่ยคือปีเดียวนะครับ ได้กำไร 57% เห็นไหมครับลงทุน 10,000 กำไร 5,706 US ดอลลาร์ในขณะที่ Maximal Drawdown เนี่ย 27.99 Relative Drawdown 27.99 นะครับถือว่าต่ำนะครับผมก็เลยชอบไงออเดอร์ก็ออกเยอะ DD ก็ต่ำใช่ไหมครับใช้กับ spread 21 เลยนะครับใช้กับ spread สูงด้วย ผู้เรียนนะครับเรียนมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับมีคำถามสงสัยนะครับส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับและใครที่อยากจะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับกับผมนะครับพร้อมรับ EA ประกอบการเรียนการสอนเนี่ยแบบฟรีนะครับทุกตัวอย่างนะครับตอนนี้มา180ตัวอย่างแล้วนะ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับรายละเอียดการสมัครอยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ